มูลนิธิชัยพัฒนาค่ะได้จัดพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า หรือว่า หนึ่งร้อยห้า พระราชทานแก่เกษตรกรและราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยโสธรค่ะณ หอประชุม หนึ่งร้อย ปีอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร มูลนิธิชัยพัฒนาจัดพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานจำนวน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมแก่เกษตรกรและราษฎรจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายใน สี่ หมู่บ้าน ตำบลยอ อำเภอคำเขื่อนแก้ว ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบคลุมพื้นที่เสียหาย สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ค่ะ โดยมีนายสุวัฒน์จิราพันธ์ในฐานะรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อฟื้นฟูให้ก้าวเดินต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลค่ะ
ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เพื่อเป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่เกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆด้วยมีพระราชประสงค์ให้เกษตรกรได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนำไปเพาะปลูกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงสำหรับในการ บริโภคในครัวเรือนและสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ
ค่ะทางมูลนิธิชัยพัฒนานะคะได้สนองพระราชดำรัสจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริขึ้นและจากการผลิตพันธุ์พระราชทานของศูนย์ขยายสู่ชุมชนภายใต้โครงการเพื่อช่วยเพื่อนปัจจุบันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีชุมชนในพื้นที่ สาม จังหวัดเข้าร่วมโครงการค่ะประกอบด้วยจังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มเกษตรกร สิบเอ็ด กลุ่มใน หก อำเภอได้แก่อำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอจอมพระอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอชุมพลบุรีอำเภอสำโรงทาบและอำเภอสังขะส่วนจังหวัดบุรีรัมย์มีกลุ่มเกษตรกรหนึ่งกลุ่มค่ะในอำเภอลำปลายมาศและปิดท้ายที่ศรีสะเกษมีเกษตรกรหนึ่งรายในอำเภอราศีสไลยค่ะ